อ้อยมีดอย่างน้อยๆ บางๆ เบาๆ จับจับจับ ย้อนไปจำดีกับยายนั่นไป ไปทัดตัวขึ้นอ้อย ตัดบ่เคยขึ้นอ้อย บ่ได้กิน
มีหมดเลยยังไง
บ่ผู้ใดพาเฮ็ดดอกเนาะ
แม่น
เฮ็ดให้ฟังเฮ็ดหยังลำบากหายเด้
พาเฮ็ดสำบายนะก็บ่ได้เนาะป้าเนาะ พามาตัดอ้อยไปเลยนะ
อีลูกป้าไปตัดเลี้ยงสัตว์ โอ้ย ตื่นแต่เด็กๆ เขาตัดอ้อยไว้อยู่ โอ้ย จับ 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 เบิ่งดิ ยายยังเดียว
อืม
ไอ้พก
เอาเที่ยง
พกมา
อันนี้ก็ผัก ก็จังก็ผักเทียม ตำถั่ว
บ่ได้ไปเมียนพุ่นปูสาดไหม
อืม
แล้วก็ร้อยไว้ ลงที่ ร้อยไว้แล้ว
โอ้ยลมพัด
เออเนาะ ตายมาดังบื้อๆแต่บัด
ดังแล้ว
ลมเนาะมันลมแฮง
ก้อยหอยนะคะ
ไอ้สาดมาบัง
ใหญ่ๆนะคะ
<laughs> ตำถั่ว
ก้อยเบิดหัวโลดเขียวดียำโลด
เออ ก็บ่น้อย
เออ
น้อยหลายบ่แซ่บ
มันมีแนวหั่นเลย
อืมเออก็รสปะ
ตะไคร้
ลงไปจานซุเน่ใส่กับส้มมัน ถั่วจักหน่อย
ยังหมดแล้ว หอยเด้อก้อยหอยเด้อ
ยายว่าก็บอก
บรรยากาศ
ตาออกล้างหน้าหลายอย่าง
ถุงละ30อันนี้สามถุง60 บาท
ก้อยหอยยัง
อืม
ก้อยหอยก้อยหอยก็บัน
ใส่ตำหุ่งบ่
เออก็
เออ เออนั่นแหละ
ทั่ว
แต่ต้นหอมบัดนี่ที่หอมบ่มีบ่
มีนำกันล่ะ เห็นบ่
นี่กระเทียมตัวนี้ต้น
อืมเด้สีหอมเด้
นี่ต้น
เด้อยู่กลางเด้อยู่กลางเด้
โอ้
อืม
ต้นหอมก็ได้ใส่เพียงหัวหอมเบิดต้น
กระเทียม
อืมเหี่ยว
<laughs> ออกจากโคกแล้วตั้งคุณคุมพุ่นออกจากโคกแล้ว
เดี๋ยว
ใส่แล้วเนาะแหลกแล้วกันเอา อืมหลายเติบไป
อืม
จะก้อยหอยนะคะ ไปได้บ่ละยาย
ตัวนอน
มันจะอ่อนมากขาเอ้ย
โอ้ยลมพัดลมแรง ก้อยหอยเด้อค่ะก้อยหอยเด้อ ก้อยหอยอยู่ป่าอ้อยตัดอ้อย
จานก็สมบอกว่าเด้
ใส่บกกอกมัน
ใส่ใส่ อืมหอมเนาะ
เอาจากตัวนั้นมาท่องอ้อมแกง
เออใส่ ขอไว้แล้วกัน กอกหนึ่งเอาตุ้มนอนใส่ก็ได้อัน นี้เอามาไม่เต็ม ใส่
ฮะ
ฮะ
ก็บ่กิน กินบ่ได้แต่
ท้องแล้ว
อืม
กินแล้วมันเป็นแน่นๆไม่อยากกิน
อ๋อ
ได้ตรงน้ำปลานี่
เอิ้นไงโอ้อัน
ขนมเส้นกินได้ปะเนี่ย
บ่
อ๋อ
โอ้ยลมบันแบบนี้ พริกเด้อค่ะพริกเด้อค่ะ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดแม่นบ่นี่ ตายเลย
พอบ่เป็นไร
เออมาลมแท้ เดี๋ยวส่ำนี้ล่ะ
บักพริกอันนั้น เขาคั่วเองติฮะ
ซื้อตัวนี้
อ๋อ
ซื้ออันนี้ โอ้ย ปลาก็พอมา ลืมว่าสิเอาแล้วว่าสิหยิบเอามันบ่ได้ซ้ำพออยู่ดอก
ก็นั่นเด้อิหยังซั่นน่ะ
น้ำปลานี่ปลาแดก
อืม อ๋อ
เป็นหยังต้มแล้ว ปลาแดกสุกแล้ว ก็จะเอาเป็นขวดมาลืมข้าว เดี๋ยว
ชูรส
ใส่ชูรส พอวัน
ใส่จักหน่อยนะ ปานนี้ใส่ชูรสไป
เอาเลย
ได้แล้วไป
น้อยก็ได้
ใส่อีก
นี่อย่างนี้
โอ้
ยัง
แม่เกลือกินที่กินบักท่านอยู่ใส่
นี่
เกลือก็สักนิด มามามากินข้าว มาลงมาคนละจุ่ม เสร็จแล้วนะคะก้อยหอย นี่ถ้าแบ่ง
อืม
ไปแบ่งก้อยหอย
ก็เริ่มได้จะกินกับเอาเนาะ
มีหนวดไหมอ่ะ
อันนี้อันน้ำใส่เลยบ่ โอ้ข่อยบ่คักอันนี้เด้
กินข้าว
อันอีหลากระติกน้ำมันน้ำเนี่ยลูกมันล้างอันนี้นะ
อ่ะตอนนี้ได้แม่แกะแท้อ่ะ
ใส่กับผักใส่ได้หนิเลย ให้สามเที่ยกันละ อุ้ยคนกินมันอะไรนั่น ลำยังใส่ผักใส่
อืมก้อยบักหอย
เดินเด้อ
อืม อืมแซ่บ
กวนสิ
เออ
ตก
เออ
กินบัดมากเอาแบบ หอยกับแบงแบงใส่เผื่อนี้น้ำ
ยังอยู่ ไม่ได้เบียง
เออแล้ว เอาไทยเอา มาเด้อมาเด้อ
แม่ เออ
เอาไม่เหนือจะบ่กินสิ
อืมว่างขนาดลูก
เออตัวหันละมันก็ ว่า เฮ็ด
อืม ตำบักทั่วพี่น้องอืม
นี่แบงใส่เอ็ดได้นี่ก้อยหอยแบงใส่นี่
จิ้ม
เออแม่ก็ทำไม่ได้
อร่อยอร่อย
เออ
ไปดิ
ก็ดีบ่ตำทั่ว
พอดี
อีลาเอาน้ำมาแน่ลูก
ฮะ
เอาอันกระติกน้ำกินมาน้ำเนี้ยหาแขนหาสะเอือ
เออ
ลิ้นฟ้า
เดี๋ยวเขาท่านเอาลง มาอยู่
นี่เด้อเอามาเอาสะอืด
พวกเรามันนั่นนั่นนั่น
ใส่ใส่นี่ละ
ฮะเช้าสนิทได้ไหม
ข้าว
ใส่กระป๋องเปลือกนอกสิ
กิน
ฮะ
กิน ต้องเอา
เอาละ
เอาสาดตัวนั้นมาพี่น้ำ
ต้องเข่า เพื่อมาใส่
สาดตัวนั้นมาวางหัน
ปีมานานนะปีปะนี่น่ะ
เออเดี๋ยวก่อน
มันเป็นยังไง
เอาสาดตัวนั้นมาปูหัน
สาดมาอีกแล้วนะไหม บ่มีหมองนั่ง
เออ
สูดไปทางพี่อีกก็ได้ตัว
อุ้ย เดี๋ยวเอาก่อน สะเดาสะเดา
พี่น้องเลย
อร่อยครับเยอะแยะ
สะเดาค่ะ สะเดากินตำถั่ว
หอหอย
แล้วก็เดากินก็ยังกระแสบจ้ะ ว่าจะลวกจ้ะ
ยอดอ้อย
<laughs> เอามาวัดนี่แหละต้มวันป่นของวัน
ใส่ เอาวันนี้ออมเนื้อเอาบ่แค่ลง
เอา
อยู่ป่าอ้อย ตั้งให้เพิ่นเห็น
แซ่บ
ข้าวหลายอย่าง ไข่ต้มก็มี สองลูก น้ำไม่ส้มเอาบ่แกงน้ำไม่ส้ม กินบ่
กินตักโลดตัว แม่นผักหยัง
น้ำปลา
บ่คือจังหวัดเป็นเนี่ย
ว่าจับกันละว่าบ่อยากเอาขวดมาไป
แม่น
มันท้ายเอาแบบได้กินเยอะแยะนะคะ เอาหลายอย่าง
อ้าว
ใส่ลงก้อยบักหอย นี่เอาใส่วานลูกนี่บ่
เส้นหอมเส้น
เด้อนี่เด้อท้ายเอาแบบนี้
ปุ่น
เด้อมาเด้อ
เอาแม่ออก
แกงปลาก็ยังไม่สมก็มี
อ้อมเนื้อก็มี
พี่น้องเอ้ย
อ้อมเนื้อก็มี
กินน้ำกันนี่ก็น่าแซ่บแซ่บผักกะหลายขวดผัก
ตัดอ้อยมันได้กินนออ้อยเด้
น้ำขนมเส้น
อร่อยอร่อย
มาเด้อมาเด้อ หลายอย่าง
โอ้ยผักกระเดากินกับลาบ
โอ้ย
ผมก็ได้
หนังก็มี
ผักกระเดา
หูจักหูจัก
เอาไอ้แบบ เย็น
เราเนี่ยขนมเส้น เอาตัวนี้ออกของเรา
เอานะ ไปสักก้อนกินกัน
เฮ็ดหยัง
ให้ขนมเส้น
น้ำน้ออ้อยสิดอกเอ่ะ แม่ง ไปใส่ความอ่ะ กิน
เห็น
หลายอย่าง เยอะแยะ
ขนมเส้นค่ะ
โอ้ยไปกินอิหยังเนี่ยหลายอย่าง
พอหน่อยสิ
กระเป๋าก็มี หัวน้อย ผัก
วันนี้ก็หันหน้าเข้ามาพี่นะ ป้าข่อย
ตำบักถั่ว พร้อมกันเด้อ
ครับ
ผักคุยตำบักถั่ว
โอ้ มัน